ไหนๆก็พูดถึงพระสมเด็จแล้วเอ่อถ้าเอาความเป็นจริงเลยเนี่ย
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ย พระสมเด็จแท้ๆเนี่ย
ครับ
มีสักประมาณร้อยละเท่าไหร่ของตลาด
อันนี้ไงมันถึงก่อให้เกิดรายการคุณที่ว่า เดอะเซียน
ใช่
เดอะเซียนเนี่ยมันคือวงการพระเนี่ยมันต้องอาศัยผู้ชำนาญนะ
ถูกต้อง
ต้องอาศัยผู้ชำนาญเป็นผู้ชี้
ถูกต้อง
ชี้ว่าอันไหนแท้หรือไม่แท้
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าสังคมวงการพระ คนอย่างผมจะบอกว่าแท้แล้วจะต้องแท้เลยไม่ใช่
อืม อืม
เขามีในสังคมเนี่ยมันประกอบด้วยคนหลายคน
ครับแล้วถ้ามองในมุมกลับกันพี่นิวบอกว่าก็สังคมพระเขามีมาตรฐานเขามีเซียนรุ่นใหญ่ที่บอกกันมาเป็นลำดับเป็นลำดับไล่ลงมาแล้วถ้าชาวบ้านเขาบอกว่าก็เหมือนกัน
อืม อืม ครับ อืม
ผมก็พ่อผมก็บอกว่าแท้ปู่ผมก็บอกว่าแท้ทวดผมก็บอกว่าแท้รับมาจากมือหลวงพ่ออะไรก็ว่าไปแล้วเอามาให้คุณดูแต่คุณบอกว่าเก๊อ้าว
อืม อืม ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมตามคุณพระคุณเจ้านะครับกับรายการเดอะเซียนนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเซียนชื่อดังระดับประเทศได้ไปรู้วิธีคิดได้ไปรู้วิธีการเล่นพระที่ถูกต้องและวันนี้เป็นอีกหนึ่งเดอะเซียนที่แฟนคลับรายการเราเนี่ยเรียกร้องมาครับวันนี้ผมผมทนความเรียกร้องของแฟนคลับไม่ได้ถ้าแฟนคลับเรียกร้องมาผมต้องตามมาถึงที่แล้ววันนี้ผมมาอยู่กับเดอะเซียนที่ต้องบอกว่าอยากคุยมากอยากคุยมากแล้ววันนี้มีโอกาสได้คุยแล้วที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมตรงนี้ครับพี่นิวเมืองชลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหได้เจอกันสักทีนะครับ
ครับยินดียินดียินดี
โอ้โหแบบอยากอยากคุยมากเพราะว่าแฟนคลับรายการผมเนี่ยอยากให้มาสัมภาษณ์สัมภาษณ์พี่นิวเมืองชลหน่อยสัมภาษณ์พี่นิวเมืองชลหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงที่แล้ว
อ่า ครับ
ขอเจาะ ประเด็น
ยินดีเลย
ทั้งเรื่องของชีวิตทั้งเรื่องของการเล่นพระ
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อให้เป็นประโยชน์กับกับแฟนคลับรายการที่ดูอยู่เนาะโอ้
ได้ได้ได้ยินดียินดียินดีได้เลยได้เลย
ได้ได้ พี่นิวเอ่อนิดนึงอยากรู้ที่มาที่ไปครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามาเล่นพระเริ่มเล่นพระได้ยังไงเริ่มเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อืม อืมการ จุดเริ่มต้นของผมนะฮะมันก็มาจาก คุณพ่อผม นะฮะคุณพ่อผมเนี่ยเป็น เป็นผู้ที่ ชอบพระเครื่อง นะเป็นผู้ที่ชอบสะสมนะครับก็มันก็เป็นตัวจุดประกายให้เราบางทีท่านไปบ้านเพื่อนไป
ครับ
เอ่อไปมาหาสู่กันเนี่ยเขาก็จะคุยกันเรื่องพระเราก็ไปกับเขาด้วย นะฮะเราก็ได้มองได้เห็นตอนแรกอาจจะไม่ได้ส่องหรอกก็ไปนั่งฟังเขาอะไรต่างๆแล้วช่วงนั้นผมก็มีโอกาสเข้ามาศึกษาที่กรุงเทพ
ครับ อืม
นะฮะตอน อยู่ชลบุรีแล้วก็ขึ้นมาศึกษาที่กรุงเทพนะฮะก็ ก็ได้ได้ มาบนศูนย์พระบ้างหลังจากเลิกเรียนนะเพราะตอนนั้นตอนนั้นเริ่มชอบแหละเริ่มชอบก็มาเดินศูนย์พระเดินอะไร
ครับ
ก็ไม่มีกล้องหรอก เราก็มาเดินดูตามตู้ตามอะไรมันก็เกิดความชอบ
ครับ
นะฮะคือพื้นฐานของคำว่าผู้ที่ชอบพระเนี่ย มันต้องมันต้องมีจุดเริ่มต้นมาก่อนแต่จุดเริ่มต้นของบางคนอาจจะต่างกัน
ครับ
นะฮะของผมเนี่ยมาจากจุดที่เรามีความความอยากจะดูเป็น
อืม
นะครับความอยากจะดูเป็นเราอยากที่จะศึกษาพระนะครับเพราะสิ่งพวกนี้มันเป็นการตอบโจทย์ที่ว่าถ้าเราพิจารณาพระได้เนี่ยดูพระเป็นเนี่ย นะทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยาก
อืม
นะฮะ
คือเริ่มต้นจากการที่เห็นคุณพ่อส่องบ่อยๆทุกๆวันอย่างนี้เลยตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็มีพระเครื่องอยู่ในบ้านบ้าง
แล้วคุณพ่อเป็นเซียนพระไหมฮะ
ไม่ได้เป็นครับคุณพ่อผมรับราชการ
อ๋อ ครับ
นะครับ
แต่ก็มีเก็บพระเยอะมีอะไรเงี้ย
อ่ามีเก็บพระแกก็แขวนในคอบ้างเราก็ไปหยิบดูบ้าง
อืม
เริ่มแรกนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ออกไป หาพักพวกเพื่อนฝูงเขาบ้างอ่าทีเนี้ยมันก็ได้แลกเปลี่ยนกัน
ครับ
มันก็ได้แลกเปลี่ยนเราก็ซึมซับตรงนั้นมานะพอมาเรียนกรุงเทพนะเราก็เอ๊ะกรุงเทพก็มีศูนย์พระนี่
อืม ครับ
สมัยก่อนที่นี่ก็มี
ครับ
มีตั้งแต่เดอะมอลล์นะฮะผมไปเดินเดอะมอลล์ก่อนนะฮะแล้วก็มาที่นี่ นะฮะหลังเลิกเรียนอะไรวันไหนเลิกเร็วอะไรเราก็นั่งรถเมล์มาสมัยก่อนนะพูดตรงเลย นะมาก็มาเดินดูตามตู้พระตามร้านพระอะไรเขาแต่ไม่มีเงินไปเช่าเขาหรอก
ครับ
นะครับเพราะเราก็ แม่พ่อแม่ก็ให้แค่ค่ากินค่าใช้มานะอันเนี้ยแต่เราก็มีมีมีความชอบมาตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว
อืม ก็มาเดินดูมาเพื่อให้ได้เห็นพระ
ใช่ ใช่ ถูกต้องฮะคือการศึกษาพระเนี่ย
อ่า
เราอยากจะดูพระเป็นเนี่ย หนึ่งต้องศึกษาจากตำราด้วย ศึกษาจากตำราเนี่ยประโยชน์ดีตรงไหน เรียกพระถูกหลวงพ่อ
ครับ อืม
ถูกพิมพ์
อืม
นะฮะตรงเนี้ยเป็นพื้นเอ่อเป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ครับ
นะฮะของตำราของ พระเครื่อง
ครับ
ประเด็นที่สองคือต้องได้เห็นของจริง ได้เห็นของแท้ นะฮะถ้าเราไม่เคยได้เห็นของแท้เลยขนาดก็ไม่รู้ละเท่าไหร่ นะมีขนาดประมาณไหนของแท้อันเนี้ยมันเป็นจุดที่ต้องมีสองอย่างร่วมกัน
ครับ
ในการที่เราจะ จะจะเข้ามาเป็นผู้ที่ ดูพระเป็นพิจารณาพระได้เนี่ยตรงนี้สำคัญ นะครับ
หลังจากที่มาเดินดูพระทุกๆวันทุกๆวัน
อืมอืม
เริ่มที่จะเช่าหาพระองค์แรกเนี่ยจำได้ไหมครับว่าเป็นพระอะไร
คือตอนนั้นเนี่ยผมมา มาศูนย์พระเนี่ย ก็มาเดินดูก่อน
ครับ
แล้วก็ช่วงหลังหลังจากพี่ชายผมจบ ปริญญาตรี นะครับตอนนั้นผมก็ยังเรียนรู้สึกจะ ปวชหรือปวสจำไม่ได้ก็ยังศึกษาอยู่นะ
ครับ อืม
ก็มาเปิดมาเปิดร้านมาเปิดตู้ก่อนมาเปิดตู้ ก็ ค่อยๆมาศึกษาจากพระ
คือ มาเปิดตู้เลยเหรอฮะ
ตู้เล็กๆนี่เลย
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
ตอนนั้นเป็นเดอะมอลล์หรือเป็นพันทิปแล้ว
เป็นตอนนั้นเป็นห้างบางลำพู
อ๋อ
เป็นห้างบางลำพูอ่าที่นี่แต่เดิมชื่อชื่อห้างบางลำพู
ก็ที่นี่แหละ แต่เดิมชื่อห้างบางลำพู ครับ ครับ
นะผมก็มาเปิดตู้ก่อนมาเปิดตู้ก็ค่อยๆเล่นจากเล็กๆน้อยๆคือพื้นฐานพระเนี่ยผมจะ
อืม
อธิบายอย่างนี้ว่าจะแนะนำกันแล้วกัน
ครับ ครับ
การเล่นพระเนี่ย ชื่อรายการคุณเนี่ยเดอะเซียนเนี่ย
เดอะเซียน
คำว่าเซียนเนี่ยมันคือผู้ชำนาญการนะ
ครับ
ในภาษาของวงการพระ
อืม
ผู้ชำนาญการเนี่ยคนที่จะเก่งจะเป็นได้เนี่ยมันต้องมีพื้นฐานที่ดี พื้นฐานตั้งแต่พระเล็กๆแล้ววันหนึ่งคุณจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็นพระใหญ่
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานการเล่นพระเล็กๆมาเลยเนี่ย
อืม
จากที่ผมสัมผัสมาเนี่ย ไม่มีใครที่จะดูพระใหญ่ได้เก่งสักคน
อื
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ม ครับ
อันเนี้ยมันคือพื้นฐานก็อยากจะแนะนำนะฮะท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ อืม
นะครับหรือว่าผู้ที่ชอบ นะฮะบางคนบอกว่า อยากดูสมเด็จเป็นเลย พระสมเด็จเนี่ยผมจะบอกตรงๆว่าการที่เราจะเล่นพระสมเด็จดูพระสมเด็จได้เนี่ย
ครับ
มันต้องมีพื้นฐานจากพระเนื้อผงประเภทอื่นมาก่อน
อืม
อาจจะพระหลักร้อยก็ได้หลักพันก็ได้หลักหมื่นก็ได้
ครับ อืม
อันนี้มันเป็นพื้นฐานที่จะไต่เต้าไปเล่นพระสมเด็จ
อืม
แต่ถามว่าทุกคนจะกระโดดขึ้นมาเล่นพระสมเด็จเลยไหมทุกคนอยากเป็น แต่ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานในเรื่องของพระเนื้อผง
อืม
เพราะพระสมเด็จ วัสดุที่ทำคือผง
ครับ
ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานของพระเนื้อผงเลย คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเก่งพระสมเด็จได้
อืม
อ่าอันนี้ผมผมแนะนำนะอ่าผมแนะนำ
ครับ ครับ ไหนๆก็พูดถึงพระสมเด็จแล้ว เอ่อ ถ้าเอาความเป็นจริงเลยเนี่ย
ครับ
ณ ปัจจุบันเนี่ย พระสมเด็จแท้ๆเนี่ย
ครับ
มีสักประมาณ ร้อยละเท่าไหร่ของตลาด
คือจริงๆถ้าถามว่าเปรียบเทียบพระวัดระฆังพระสมเด็จเนี่ยนะฮะสมเด็จทั้งวัดระฆังบางพรมวัดเกตเนี่ยสามวัดเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆแล้วจำนวนการสร้างเนี่ย มีก็ไม่ไม่น้อยจนเกินไปนะจำนวนการหมุนเวียนพอมี
อืม ครับ
แต่ถามว่าจะไปยากหรือว่าหายาก
อืม
ก็คือพระที่มีคุณภาพดี
ครับ
คุณภาพดีคือความสวย
อืม
ความสวยความเดิมของผิวพรรณเนี่ย จะค่อนข้างหาได้น้อยละเพราะว่าจากระยะเวลาที่ท่านสร้างมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบสองร้อยปี
อืม ครับ
ในเกือบสองร้อยปีเนี่ยถ้าเทียบถึงช่วงอายุคนนี้หลายช่วงอายุคนนะ
อืม
อ่าแต่ทุกสิ่งอย่าง ผ่านมาผ่านมาผ่านมาแต่ละยุคแต่ยุคเนี่ยทุกคนผ่านเอาไปแขวนเอาไปใช้ตกหล่นเสียหาย ทีนี้จำนวนพระเนี่ยก็ลดน้อยลง
ครับ
บางองค์ไม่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 สูญหายไม่ไม่นี่แต่สึกไป
อืม
นะฮะใช้ติดตัวตลอดทุกวันก็สึกหลอไปอะไรไปความสวยก็หมดไป
ครับ อ่า
ทีนี้มันจะไปวัดกันเรื่องความหายากของพระนี่ก็คือความสวย
อืม
อ่านี่ตรงนี้สำคัญ
แล้วมีเก๊ไหมถามมีเก๊มาตั้งแต่อดีตไหมผมอยากรู้มากเลย
โอ้โห พระพระทุกอย่างเนี่ยผมบอกเลยมีมูลค่าเนี่ย
ครับ
อย่าว่าแต่สมเด็จเลย
อืม
แม้กระทั่ง พระเกจิอาจารย์หลักพันต้นๆ ก็ยังมีทำเลียนแบบ
อืม
อันนี้ไงมันถึงก่อให้เกิดรายการคุณที่ว่า เดอะเซียน
ใช่
เดอะเซียนเนี่ยมันคือวงการพระเนี่ยมันต้องอาศัยผู้ชำนาญนะ
ถูกต้อง
ต้องอาศัยผู้ชำนาญเป็นผู้ชี้
ถูกต้อง
ชี้ว่าอันไหนแท้หรือไม่แท้
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าสังคมวงการพระคนอย่างผมจะบอกว่าแท้แล้วจะต้องแท้เลยไม่ใช่
อืม อืม
เขามีในสังคมเนี่ยมันประกอบด้วยคนหลายคน
ครับ
คนเป็นในสังคมวงการพระเขาไม่ได้มี คนใดคนหนึ่งเขามีทั่วไปหมด
อืม อืม
ใช่ไหมฮะพระที่เล่นบอกว่าแท้ มันต้องแท้แบบสังคมยอมรับ
อืม
ไม่ใช่แท้คนเดียว
ครับ
ซื้อได้ขายไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้เรียกว่าพระแท้
ครับ
พระที่แท้ที่สังคมวงการยอมรับต้องเช่าได้ แล้ววันหนึ่งเรามีความจำเป็น
อืม
ในชีวิตเราต้องปล่อยได้
อืม
นี่คือเขาเรียกว่าความเป็นมาตรฐานพระที่เป็นมาตรฐาน
ใช่ ใช่ เพราะมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมา ไม่ใช่เฉพาะในวงการพระเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานานมากว่าตกลงเนี่ยอย่างที่พี่นิวบอกว่าพระสมเด็จมีมาแล้วสองร้อยปีอะ
ครับ ครับ
แล้วถ้ามันจะมีทำเก๊ลอกเลียนแบบมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันเป็นไปได้ไหม
คือมีแบบมีได้มีได้พระสมเด็จเนี่ยผมผมเท่าที่ผมสัมผัสกับ กับนักเล่นรุ่นเก่าๆนะ
ครับ
คือมีมีมีเลียนแบบมาเนี่ยก่อน สองพันห้าร้อย นะ
อืม
เพราะว่าการการเล่นหาของ พระ พระเครื่องเนี่ย
ครับ
ในยุคก่อนๆเนี่ยก็คือพระชุดเบญจภาคีเนี่ยเขาเล่นกันมานาน
อืม
ก่อน สองพันห้าร้อย อีก
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยพระเครื่องมีมูลค่าแล้ว
อืม
แพงกว่าทองคำแล้ว ถ้าเปรียบเทียบกันนะในยุคนั้นพระสมเด็จวัดระฆังกับทองคำเนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังแพงกว่านะ
ครับ โอ้โหเออ
อ่า มันก็มีมูลค่าทุกอย่างพอมีมูลค่ามันก็มีของลอกเลียนแบบ
อืม
ทองคำก็ยังมีทองคำมีมูลค่ามีทองปลอม
ใช่ ใช่
นาฬิกามีมูลค่านาฬิกามีปลอม
ใช่
ทุกอย่างมันมันมันควบคู่กันไป ทั้งนี้นั้นอยู่ที่ว่าใครแยกได้แยกไม่ได้
อืม
อ่าตรงเนี้ยสำคัญ มันอยู่ที่ความรู้แล้ว
เป็น ครับ มันเป็นประเด็นมาก
อ่า
มันเป็นประเด็นมากที่แบบ เฮ้ย คุณเกิดทันเหรอ คุณถึงกล้าพูดว่าพระในระดับสองร้อยปีมันเก๊อะคุณเกิดทันเหรอ
คือคือไม่ใช่ฮะพระเนี่ยเขามีแม่แบบ
อ่า
การการจะเล่นพระทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีแม่แบบมา แม่แบบของเขานี่คืออะไร เซียนพระรุ่นเก่าถ่ายทอดให้เซียนพระรุ่นใหม่
ครับ
เป็นยุคเป็นยุคเป็นยุคลงมาเอ้ยดูองค์นี้นะเว้ย
อืม ครับ
นะองค์เนี้ยเป็นพระแท้นะเป็นพระแท้ตั้งแต่โบราณโบราณนะนะออกมาจากบ้านเจ้าขุนมูลนายนะที่เขาได้รับมาได้อะไรมา
อืม อืม
นะอันเนี้ยมันก็เป็นตัวแบบที่ถ่ายทอดมาเป็นยุคสู่ยุคสู่ยุคสู่ยุค
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นแม่แบบได้
อา
นะแล้วพระเนี่ยพระเครื่องเนี่ยมันเป็นอะไรที่พูดง่ายๆว่า คือถามว่ามันเป็นวิชาการไหมก็เป็น แล้วมันเป็นเซนส์ในการดูไหมมันก็เป็น
อืม
ผมถึงบอกว่าทำไมบางคนถึงดูพระไม่เป็น
ครับ
ก็บางทีหนึ่งเขาเขาเขาอาจจะไม่มีความเข้าใจ
อืม
แต่คนบางกลุ่มบางคนมีความเข้าใจในพระเขาแยกแยะได้
ครับ
คุณอย่าลืมเด็กเขาถ้าเขาไม่แน่จริงเขาไม่สามารถแยกแยะได้จริงเขาจะเอาเงินหลักแสนหลักล้านไปจ่ายไหม
นั่นน่ะสิ
อย่างบางบางคนที่
ร้อยล้านแล้วด้วยทุกวันเนี้ย
พี่มาพี่มีพระมาไม่รู้จักกันเลย
ครับ อ่า
พี่มีพระมาขายผมสามล้าน
อืม
ผมดูชอบผมจ่ายพี่สามล้าน
ครับ
ผมจะไปจ่ายเพื่ออะไรถ้าพระพี่ไม่แท้
ครับ
เงินผมแท้
อา
ถูกต้องไหมฮะเนี่ยมันคือการเขาเรียกอะไรมันคือการยืนยันว่าพระเครื่องเนี่ยเขามีความเป็นมาตรฐานนะ
ถูกต้องครับ อืม
สังคมวงการยอมรับนะแล้วก็ไม่ใช่แค่คนในสังคมวงการพระอย่างเดียวที่ยอมรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็เล่น
ครับ
พ่อค้าประชาชนเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆก็สะสมนะครับเนี่ยมันเป็นการยืนยันว่าสังคมวงการพระเนี่ยเรามีความเป็นมาตรฐาน
อืม อืม
นะครับทุกๆแขนงทุกๆแต่ละวิชาชีพเขาให้ความยอมรับ
ครับ
นะครับ
แล้วถ้ามองในมุมกลับกัน
อืม
พี่นิวบอกว่าก็สังคมพระเขามีมาตรฐานเขามีเซียนรุ่นใหญ่ที่บอกกันมาเป็นลำดับเป็นลำดับไล่ลงมา
อืม ครับ
แล้วถ้าชาวบ้านเขาบอกว่าก็เหมือนกัน
อืม
ผมก็พ่อผมก็บอกว่าแท้ ปู่ผมก็บอกว่าแท้ทวดผมก็บอกว่าแท้
อืม อืม
รับมาจากมือหลวงพ่ออะไรก็ว่าไป แล้วเอามาให้คุณดูแต่คุณบอกว่าเก๊อ้าวแล้วแล้ว
ครับ คือคือพระเครื่องเนี่ยเขามีแม่แบบ
แล้วยังไง อืม
เขามีแม่แบบของเขาอย่างพระสมเด็จเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าทันยุคท่านเนี่ยมีอายุการสร้างเกือบสองร้อยปี
ครับ
นะฮะเขาก็จะมีแม่พิมพ์ที่เป็นมาตรฐานของเขาว่าพระพิมพ์ใหญ่ต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ทรงเจดีย์ต้องเป็นแบบนี้นะฮะพิมพ์เกศโบตูมพิมพ์ฐานแซมพระพวกนี้เขามีแม่แบบที่ชัดเจนแต่ถ้าเป็นพระที่นอกเหนือจากพิมพ์พวกนี้แล้วเนี่ยสังคมวงการพระเขาไม่ได้ให้การยอมรับ
อืม
คุณอาจจะโอเครับมาจากมรดกจากบรรพบุรุษมา
ครับ
แต่คุณนำมาเปลี่ยน
เป็นเงินไม่ได
เป็นตัวเงินไม่ได้้
อ่า
ไม่ได้นี่ตรงนี้คือสำคัญ
ใช่
นะฮะ
บางทีผมคิดนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งคุณก็แบบเออเนี่ยพอมาให้ก็เก๊ก็เก๊
ครับ
ผมก็เลยผมคิดในใจ คุณก็หาแบบที่วงการส่วนใหญ่เขาเล่นมาขายเขาสิ
ใช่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 
ถ้าคุณหาแบบนั้นมาให้เขาเขาซื้อคุณแน่นอนถูกป่ะ
คือบางคนเนี่ยเขามาถามผมเนี่ยพระแบบไหนเล่นบางทีเราก็ตอบไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าอะไรโดยความรู้เราและเขาเนี่ยบางทีเขาไม่มีความรู้เลย
อืม
เขาไม่สามารถที่จะหาพระที่เราเข้าใจได้หรอกเพราะเขาไม่มีความรู้แต่ถ้าเราคุยกันเนี่ยแบบคนเป็นต่อคนเป็นเนี่ยมันเข้าใจนะ
อ่า ครับ อ่า
ว่าเออแบบเนี้ยเล่นนะเว้ย
ครับ
ผมได้มาผมขายคุณคุณได้มาคุณขายผม
อืม
เอออย่างเงี้ยคือสังคมอ่ะวงการพระเนี่ยจะมองว่าบางที
ครับ
มันก็เหมือนบางคนไม่เข้าใจแต่ถ้าคนเข้าใจแล้วเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่า
ครับ อืม
มันเป็นสังคมที่มีมาตรฐานการเล่นสูง
ครับ
เพราะว่าอะไรมันมีตัวเงินเข้ามา
อืม สูงเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
ถ้ามันไม่มีมาตรฐานสูงเนี่ยมันเล่นหากันไม่ได้
อา ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเอามาเปลี่ยนเป็นเงินอ่ะพระคุณก็ต้องอยู่ในมาตรฐานที่สากลยอมรับ
ใช่ใช่ใช่
เนาะไม่ใช่แท้คุณคนเดียว
ไม่ได้
ไม่ใช่แท้เพราะว่าตำนานบอกเล่า
ไม่ได้ไม่ได้
เอออะไร
แล้วพระแท้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าบุคคลทั่วไปที่อยู่ข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้เห็นพระแท้ๆสักองค์เนี่ยกับตาได้มองได้เห็นได้สัมผัสเนี่ย
ครับ ครับ
มันน้อยมากส่วนใหญ่ก็ได้เห็นแต่ในหนังสือในหนังสือเห็นรูป
น้อย ใช่
แต่ไม่รู้ขนาดอีกว่าขนาดเขาขนาดไหนพระแท้ขนาดไหน
อืม ครับ อืม
บางทีบางองค์พระสมเด็จ ของท่านก็อาจจะองค์ประมาณนี้
ครับ
โอ้โหที่บ้านมีอย่างนี้เลย
อ่า
มันก็ไม่ได้
สมเด็จจัมโบ้สมเด็จจัมโบ้
มันก็ผิดรูปทรงไปแล้วใช่ไหมแค่ขนาดไม่มีหรอกไม่ได้พระพวกนี้ของท่านก็จะอยู่แค่ประมาณประมาณนึง
<laughs> มีไหมฮะสมเด็จจัมโบ้มีไหม <laughs> ครับ
อาจจะตัดกว้างไปหน่อยอะไรไปหน่อยอันเนี้ยมันก็อาจจะ กระเดียดกันไปอีกนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหจะใหญ่โอเวอร์ไปขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ อ่าอันนี้อันนี้
อ่า
<laughs> อันนี้ขอแบบไขข้อข้องใจเพราะว่าเป็นประเด็นตอนนี้ก็เป็นประเด็นในในรายการผมเนี่ยเป็นประเด็นกันมากเลยว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับครับ
พระสองร้อยปีอ่ะเขามีมูลเหตุอะไรที่เขาจะต้องไปทำปลอม
อืม
คนเมื่อก่อนอ่ะเขาจิตใจดีกว่าคนสมัยนี้เขาจะไปทำพระปลอมทำไมอะไรเงี้ย
คือมันมีอย่างที่ผมบอกมันมีมูลค่าเข้ามาไง
<laughs> ใช่ใช่
มันมีอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ที่ที่พยายาม
ครับ
ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้เงินน่ะ
ครับ
คุณเข้าใจไหม
อืม
เงินมันเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต
ถูก
ใช่ไหมฮะใครทำได้เหมือนทำได้ใกล้เคียง
ใช่ครับ
นะไปหลอกเขาได้
อืม
เขาก็ได้ตังค์
อืม
นะฮะอันนี้มันคือพื้นฐานโดยทั่วไปเลย
ครับผมครับผม
นะฮะแต่เราเนี่ยถ้าเราศึกษาให้จริงจังเนี่ย ศึกษาให้ถ่องแท้เนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะถูกหลอกมันก็ค่อนข้างยาก
ครับผม
นะฮะหรือว่าผู้ที่มีความสนใจเก็บสะสมนะฮะเรามี กุนซือมีคนตรวจสอบ
อืม
ให้ดี เราก็ไม่ถูกหลอก
อ่า
อ่าส่วนตรงนั้นเนี่ยใครจะเลือกใครใครจะไปเจอใครมันก็แล้วแต่ เรื่องของใครของมันแล้วล่ะ
ครับผมโอเคทีนี้ย้อนกลับมาแล้วช่วงที่พี่นิวเล่นพระใหม่ๆมาเปิดแผงใหม่ๆเลยเนี่ยมาเปิดตู้พระใหม่ๆเลยเนี่ย
นะฮะ ครับ ครับ
มีใครเป็นกุญซือ
คือผมเนี่ยจริงๆเนี่ยเราต้องเรียกว่าเหมือนเป็นครูพักลักจำ
ครับ
คือผมเนี่ยเป็นคนที่ การอยู่ในสนามพระเครื่องเนี่ย มันมีประโยชน์ตรงไหน คือบางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องซื้อขาย
ครับ
ไม่มี แต่เราอาจจะได้เห็นพระของรุ่นพี่ๆ
อืม
นะฮะเราก็ได้จดจำได้ส่องได้ดูเอ๊ะเนื้อเขาเป็นยังไงอะไรต่างๆตรงเนี้ย
ครับ
คำว่าเซียนพระหรือผู้มีความชำนาญในเรื่องนี้ เขาก็จะแตกต่างจาก บุคคลทั่วไป
อืม
เพราะว่าเขาได้เห็นพระ
ครับ
นะฮะความชำนาญตรงเนี้ยมันก็เหมือนช่างช่างออกเหล็กนะ
อืม
ช่างเชื่อมอ่ะ
ครับ
เราไม่เคยเชื่อมเราไปเชื่อมไม่ได้หรอก
ใช่
นะฮะแต่บางคนเนี่ยเขาทำโดย โดยโดยโดยชำนาญเนี่ย
อืม
เขาก็ทำได้เลย
ครับ
มันก็เหมือนกันวงการพระเนี่ยมัน คำนิยามของเซียนเนี่ยจริงๆไม่ใช่หรอก
ครับ
มันคือผู้ชำนาญการ
อื
นะฮะเห็นจนชินตา
ม ครับ
นะฮะดูบ่อยๆเห็นบ่อยๆแต่สำหรับบางคนอยู่ข้างนอกเขาต้องทำงานประจำนะฮะต้องมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องดูแลเขาไม่สามารถที่จะเอาเวลามามุ่งมั่นกับพระเครื่องได้
อืม ครับ อืม
นะครับอันนี้มันก็ถือว่าเป็นเขาก็ไม่มีความชำนาญแล้ว
ครับ
ส่วนพวกผมอยู่กันแบบอย่างเงี้ยตลอด
อืม
นะฮะอยู่ในสนามตลอด
ครับ
มันก็เกิดความชำนาญ
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยมันคือสิ่งแตกต่างระหว่างคน ผู้ชำนาญการและผู้ไม่ชำนาญ
ครับ
เนี่ยมันจะแยกได้เลย
ครับผม
นะฮะแต่ทีนี้ว่าเราต้องเข้าใจว่าในในโลกโซเชียลยุคนี้
อืม
ทุกคนเนี่ยมันแสดงความคิดเห็นได้หมด
อืม
ของตัวเองก็มีตกทอดมาอะไรต่างๆนะฮะแต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันใช่ไหมล่ะ
ครับ อา
ถ้าใช่อะคุณไม่ต้องห่วงหรอกเขาไปเช่าคุณที่บ้านแน่นอน
ครับ
พระชุดหลักๆเนี่ยผมบอกให้มีความต้องการในตลาดสูงมาก
อืม
นะครับผมผมผมจากที่ผมได้สัมผัสมา
ครับ
นะฮะไม่มีหรอกว่าพระที่จะมีเข้ามาแล้วเนี่ยราคาที่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะ
อืม
ซื้อขายกันได้จริงเนี่ย เขาซื้อคุณแน่นอน
ครับ
นะฮะเพราะว่าความต้องการในตลาดเนี่ยมีแต่คนอยากได้
ครับ
อาจจะด้วยพุทธคุณ
แล้ว อืม
แขวนแล้วคือสิ่งพวกนี้มันไม่ไม่มันไม่มีเครื่องตรวจวัดนะ
ครับ
นะฮะในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยแต่แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เหมือนเป็นความบังเอิญ
ครับ อืม
นะฮะเป็นความบังเอิญที่เออเราแขวนแล้ว เอาอย่างบางคนไปดีลงานไปอะไรต่างๆประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
เออชีวิตมันดีขึ้น
ใช่
อาจจะเป็นเพราะอะไรโชคดวงคุณด้วยหรือว่าพุทธคุณในพระที่คุณแขวน
ครับ อืม
อ่าอันนี้มันก็อ่าถูกต้อง
ผมเชื่อนะ เรื่องนี้ผมเชื่อผมเชื่อ เพราะว่าเรื่อง เรื่องบางเรื่องมันต้องเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง เราถึงเราถึงจะเชื่อเราถึงจะเชื่อผมค่อนข้างมีเรื่องราวที่
ใช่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 
พุทธคุณพระเนี่ย ผม ผมเชื่อเพราะว่าผม ผมศรัทธาหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ทรายทอง
ครับ
แล้ว แล้วพอผมได้เริ่มศรัทธาท่านได้เช่าบูชามาแขวนมาอาราธนาใช้
อืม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 
เราก็รู้สึกมันมีพุทธคุณจริงๆ ท่านท่านช่วยเราบางเรื่อง
ใช่ ใช่
เรื่องงานอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็เลยต้องเชื่อก่อนแล้วค่อยศรัทธา แล้วศรัทธาแล้วก็ค่อยเช่ามาบูชา
ใช่
อะไรอย่างงี้ ย้อนไปพี่นิวครับ พี่นิวเมืองชลเนี่ย ฉายานิวเมืองชล
ครับ
ได้มายังไงใครตั้งให้
คือจริงๆอะผมมาเป็นคนชลบุรี
ครับ
นะเป็นคนชลบุรีเราก็ ชื่อ จะเอาฉายาอะไรดีเอานิวเมืองชลก็แล้วกันทุกคนเขาก็จะได้จำง่ายๆนะฮะจำง่ายๆเราก็พื้นเพเราเป็นคนที่นั่นอยู่แล้วนี่นะฮะเราก็เอาพื้นเอาพื้นเพเรานี่แหละ
ครับ ครับ อ่า ตั้งเองเลย
ตั้งเองเลย
ตั้งแต่เริ่มมาเปิดตู้เลย
ใช่ครับก็เปิดตั้งแต่เปิดร้านเปิดอะไรมาเราก็ใช้ชื่อนี้มา
อ่า อืม
นะฮะก็
เหตุการณ์ไหนที่ทำให้นิวเมืองชลดังขึ้นมาเป็นแบบเรียกว่าเป็นเซียนระดับ top top ของประเทศนะตอนนี้
คือจริงๆอ่ะผมเนี่ย จริงๆเป็น คนที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่หรอกนะครับ
ครับ ครับ
แต่ พระองค์สำคัญสำคัญที่ผมเช่าได้เนี่ยแล้วผมปล่อยต่อให้กับ เซียนรุ่นพี่ๆไป เยอะพอสมควร
ครับ
ในพระองค์หลักๆนะ
ครับ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ศึกษาพระแล้วดูพระได้เอง
อืม
เราสามารถที่จะออกไปเช่าได้เอง
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีการรับประกันใดๆทั้งสิ้น ผมดูชอบผมจ่ายเงินคุณใช้เงินได้เลย
จบตาเดียวเลย
ถูกต้อง
อ่า
นะฮะตรงเนี้ยคือเราก็เราก็ ถนัดในเรื่องแบบนี้
ครับ
นะครับไอ้ส่วน ในสังคมวงการพระเนี่ยมันสามารถแบ่ง แบ่งได้หลายแบบ
ครับ
บางคนก็เข้ามาทำธุรกิจ
อืม
ไม่ต้องดูพระเป็น
ครับ
นะฮะมาซื้อกับคนเป็นสมมุติมีคนมาเข้ามาซื้อกับผม
อ่า
นะฮะผมก็รับประกันต่อไป
ครับ
นะฮะเช่าผมผมการันตีอยู่แล้วนี่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นนักเล่นด้วยกัน
อืม
เราการันตีให้อยู่แล้ว
ครับ
คุณก็ไปทำตลาดของคุณ
อ่า
บางคนอาจจะมีลูกค้าข้างนอกอะไรต่างๆเขาก็ไปทำตลาดของเขานะโดยส่วนตัวผมเนี่ยพระหลักๆเนี่ย
ครับ
ผมค่อนข้างที่จะเช่าได้ ได้พอสมควร
อืม
นะครับเพราะว่าเมนในการเล่นของผม ผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบเล่นพระหลักอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ครับ ดีลที่เรียกว่าเป็นดีลแจ้งเกิดเลยนะมีไหมฮะ สัก สักหนึ่งเหตุการณ์หรือว่าเป็นพระที่
ก็
ที่ถือว่าแจ้งเกิดเลยทำให้คนรู้จักมากขึ้น
ก็มีก็มี ก็มีพวก พระสมเด็จนะ
ครับ
คือคือคือนักเล่นพระเนี่ย ถ้าจะมีชื่อเสียงโด่งดังได้เนี่ย
ครับ
ผมบอกได้เลยว่า ต้องเล่นพระหลักเป็น
อืม
ต้องดูได้
ครับ
ต้องดูพระหลักได้
ครับ
จ่ายเงินทิ้งหลายๆล้านเป็นสิบล้านได้
อืม
อ่าอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเป็นเซียนตัวจริง นะฮะแล้วความพยายามของผมที่ผมศึกษาพระพวกนี้มาเนี่ย นะฮะแล้วเราจนเราเข้าใจ
อืม
เราก็ทำได้
อืม
นะครับขอให้เพียงว่าเรามีโอกาสแค่นั้นเองว่าเราได้ไปเจอพระองค์นี้ เออเราดูแล้วแท้นะอะไรนะเราก็เช่า
ครับ
นะบางเหตุการณ์ก็พระเครื่องเนี่ยเป็นสำหรับพระหลักๆนะผมเชื่อว่าเหมือนท่านเลือกเรา
ครับ
บางทีบางครั้งคนเล่นพระทั่วประเทศ
อืม
มีคนชอบมีนักสะสม นะเป็นล้านๆคนแต่บางองค์ก็เลือกที่จะมาอยู่ที่เรา
ครับ ครับ
นะฮะแล้วบางองค์ผมก็ยังเก็บรักษาอยู่
อืม
นะฮะแล้วเดี๋ยว ในท้ายๆรายการเดี๋ยวเรามาชมกันว่า วันนี้ผมได้เตรียมอะไรไว้ให้ทางรายการทางผู้ชมทางบ้านได้ดูกันบ้าง
ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ อี พี อี พีต่อไป
อ่า
อี พี นี้มารู้จักตัวตนของนิวเมืองชลกันก่อนอ่า
อ่ารู้จักตัวคนใช่ใช่ใช่
ช่วงเล่นพระแรกๆถามนิดนึงเพราะว่าบางทีเหมือนเราเป็นน้องใหม่เข้ามา เราจะมีเจ้าถิ่น
ครับ
เราจะมีเซียนใหญ่ เซียนที่เล่นพระมานานแล้วเนี่ย โดนเซียนอย่างนั้นกดอยู่ไหม
คือจริงๆแล้วผมเล่นพระเนี่ยผมจะเล่นพระที่เอาว่าประมาณตัว
ครับ
เราความสามารถแค่ไหนเราก็จะเล่นแค่นั้น
ครับ
นะฮะไม่ต้องทะเยอทะยานมาก
อืม
ไปพร้อมกับความรู้ที่เรามีพอ
ครับ
ถ้าเรามีความรู้แค่นิดเดียวแล้วเราไปเล่นพระใหญ่สูงๆเนี่ยผมบอกให้นะมันมีแต่มันมีแต่ความเสียหาย
อืม อื
เช่าก็อาจจะเสี่ยงโดนเกได้
ม ครับ
นะครับตรงเนี้ยคือมันเป็นคติประจำใจผมว่าเรามีความสามารถแค่ไหนเราเล่นแค่นั้น
อืม
เรามีเงินแค่ไหนเราซื้อแค่นั้น
ครับ
นะฮะเนี่ยเราเอาแค่ประมาณตน
อ้าว
แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมือนเราเดินขึ้นบันไดไปทีละขั้นทีละขั้น
อืม
มันก็ไปสู่จุดสูงได้
ครับ
นะครับมาวันนี้องค์หนึ่งเป็นสิบสิบล้านผมก็เช่า
อา
นะครับจากที่สมัยก่อนผมหัดเล่นพระใหม่ๆผมก็เล่นจากพระหลักร้อยหลักพันขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามสเต็ปทุกอย่างต้องใช้เวลา
อืม
วงการพระไม่มีทางลัด
ครับ
ผมบอกเลยทางลัดไม่มี
อืม
อ่านอกจากคุณมีเงินถุงเงินถังมาแล้วเจอกลุ่มดีเพื่อนดีกุนซือดีคุณรอดแต่ถ้าคุณมาทางลัดโดยที่คุณไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม อืม
ไม่มีทาง
แสดงว่าในวันที่พี่นิวเข้ามาเล่นพระก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเงินก้อนในทุนมา support อะไรไม่มี
ไม่มีแล้วครับผมเล่นตามตามปัจจัยที่ผมมีตามเงินที่ผมมีตามความรู้ที่ผมมีแค่นั้นเอง
อา ครับ ซื้อจากหลักร้อยจนวันนี้หลักสิบล้าน
อ่า
ก็ซื้อได้
ก็ซื้อได้
หลายสิบล้านก็ซื้อได้
เพราะเรามีพื้นฐานไงเรามาจากพระเล็ก
ครับ อืม
ทุกอย่างมันมาจากมันมาจากพระเล็กขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เป็นพื้นฐานที่ดีเรา
อืม
นะฮะเนี่ยอันนี้มันคือคือคือเขาเรียกอะไรอ่ะพื้นฐานจริงๆของเซียนพระ
โอ้โฮ
มันต้องเป็นอย่างนี้
อา ครับผม นี่ก็เป็น part แรกเนาะ part แรกเอาแค่แบบรู้จักตัวตนรู้จักคร่าวๆพื้นฐานก่อน
ครับ
เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาคุยในเรื่องของหลังจากเข้ามาในวงการพระแล้ว
อืม
เจอกับอะไรบ้าง
อืม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาเจาะกัน ต้องมาเจาะ ผมเชื่อว่าต้องมีสักเหตุการณ์ที่น่าจะจำได้ แล้วก็น่าจะบอกเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังได้
อืม อืม
เอาละครับ เทปนี้นะครับ เราได้รู้จักตัวตนของพี่นิวเมืองชลไปแล้วนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาเจาะกันว่าหลังจากเข้ามาอยู่ในวงการพระแล้วเนี่ย เจอกับอะไรบ้าง มีวิธีการเล่นพระยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อกับ เดอะเซียน อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกวันนี้ผมเห็นหลายๆเซียนมีการสร้างพระใหม่มีการเริ่มมาเอ่อขายพระใหม่อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อันนี้พี่นิวมีบ้างไหมมีมีมีสร้าง
ไม่มีฮะไม่มีฮะผมจริงๆเมนของผมคือผมรักพระเก่าทุกอย่างผมต้องบอกมันต้องใช้เวลา
อืม
คนเราก่อนจะเก่งขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีเวลา นะฮะนักกีฬาบางคนซ้อมทั้งปีซ้อมหลายๆปี
ครับ
พระเครื่องก็เหมือนกัน
อืม
เล่นมาเนี่ยผมเล่นมายี่สิบกว่าปี
ครับ
บางอย่างก็ยังต้องเรียนรู้อยู่ตลอด
อืม
ไม่มีจบ
อืม
พระเครื่องเนี่ยผมบอกเลยนะว่า ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็ ค่อนข้างที่จะแพ้เลย
อืม คือเมื่อก่อนคนหลายๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยคนที่ขายพระเป็นคนที่หากินกับพระหากินกับพระพุทธศาสนาคือเมื่อก่อนจะมองกันอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วจนบางทีรู้สึกแบบไม่โอเคไปเลยแต่สมัยเนี้ยผมว่าเซียนพระหลายๆคน
ครับ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน
ยืดอกพูดได้เลย
เขามาจากความศรัทธา